สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์อินอีสานช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังเลขเด่นเลขดังหวยซองมาวิเคราะห์ให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงในวันนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าว มาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว ช่างทำโบสถ์ขนลุกกุมารเด็กเข้าฝันแกล้งสารพัดบอกหนูอยากช่วยหลวงตา สองช่างทำโบสถ์เจอดีกุมารเด็กเข้าฝันแกล้งสารพัดบอกหนูอยากช่วยหลวงตาจึงแกะไม้ขนุนอายุนับร้อยปีเป็นรูปไอ้ไข่ถวายวัดขณะที่ชาวบ้านคอหวยที่รู้ข่าวเดินทางไปกราบไหว้ขอโชคลาภเชื่อบารมีกุมารเด็กมีจริงหลังมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายนได้รับแจ้งจากชาวบ้านในชุมชนบ้านหนองไร่ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีขณะเดินทางเข้าไปทำบุญภายในวัด คุณสารหนองไร่ได้พบรูปกุมารที่กำลังถูกแกะจากไม้ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารที่พักอาศัยของช่างก่อสร้าง กุมารแกะสลักจากไม้ท่อนใหญ่มีลักษณะเป็นสีเหลืองทองสุกอร่ามเห็นแล้วขนลุกคล้ายเด็กมีชีวิตยืนปรากฏให้เห็น ผู้สื่อข่าวจึงเดินเข้าไปที่วัด คุณสารหนองไร่เพื่อไปพิสูจน์เรื่องดังกล่าวพบสองช่างเป็นชายอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีกำลังแกะสลักไม้ที่มีเนื้อเหลืองทองเป็นรูปกุมารในท่ายืนความสูงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร ดูลักษณะแล้วหน้าเกรงขามรูปร่างกำยำมือขวากำปั้นแตะที่หน้าอกมือขวามือซ้ายเหยียดตรงไม่สวมเสื้อผ้า สอบถามนายชิดสีขาวอายุ หกสิบเจ็ด ปีและนายประสิทธิ์พวงจันทร์อายุ สี่สิบเก้า ปีชาวจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นช่างแกะสลักเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าทั้งสองคนเป็นช่างก่อสร้างงานปูนและช่างสร้างอุโบสถ มาจากจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่ปี สองห้าหกศูนย์ เพื่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ให้กับทางวัดคุณสารหนองไร่จนแล้วเสร็จรวมสี่ปี ซึ่งได้พักอาศัยอยู่ที่อาคารห้องของผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ชั่วคราวของทางวัด ตั้งอยู่บนบริเวณเชิงเขาซึ่งมีต้นไม้ขึ้นปกคลุมและมีศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวนมาก ต่อมาได้ฝันเห็นกุมารรูปร่างกำยำเสื้อผ้าไม่สวมใส่มาวิ่งเล่นบริเวณเชิงเขาซึ่ง มีศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่และ มักจะมาแหย่เล่นอำบ้างมาดึงเท้าบ้าง โดยกุมารเด็กบอกกับตนว่า หนูสงสารหลวงตาอยากช่วยหลวงตาจากนั้นก็มาคุยกันกับเพื่อนว่าจะหล่อกุมารด้วยปูนซีเมนต์เพื่อนำมาถวายวัดเพราะมีความชำนาญด้านการก่อสร้างด้วยปูนซีเมนต์ ด้านนายชิดสีขาวกล่าวต่อว่า หลังจากที่ตกลงกับเพื่อนจึงได้ไปหาไม้มาแกะ เป็นรูปกุมาร ตามที่เห็นในความฝัน จึงไปเจอท่อนไม้ใหญ่หนึ่งท่อนซึ่งเก็บมาไว้นับร้อยปี เมื่อนำมาแกะสลักพบเป็นไม้ขนุนแก่สีเหลืองทอง โดยก่อนลงมือแกะได้ทำพิธีบวงสรวงและจุดธูปบอกกล่าวกับวิญญาณที่เชื่อว่ากุมารเด็ก ที่อยู่บริเวณเชิงเขา ดังกล่าวจากนั้นจึงใช้อุปกรณ์เลื่อยสิ่วค้อนลงมือแกะสลัก ปรากฏว่าไม้เนื้อนิ่มแกะง่าย ทั้งที่เนื้อไม้แก่นจะแข็งแต่ก็สามารถสลักขึ้นรูปเป็นเด็กตรงตามลักษณะที่เจอในความฝัน ตนทั้งสองไม่มีความถนัดด้านแกะสลัก ถนัดแต่งานปูน ผสมปูนแต่ด้วยความตั้งใจจึงลองแกะดูและความตั้งใจจะแกะให้เสร็จภายในห้าวันจากนั้นจะนำไปถวาย พระภายในวัด เพื่อตั้งให้ชาวบ้าน หรือผู้ที่นับถือกุมารไข่ได้มากราบไหว้กันตามความประสงค์ที่กุมารบอกกับตนไว้ เพราะทราบว่าทางวัดเป็นหนี้หลายล้านบาท ขณะที่ชาวบ้านคอหวยที่รู้ข่าวเดินทางไปกราบไหว้ขอโชคลาภจากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ซึ่งทางลูกศิษย์วัดได้ บูชารูปหล่อของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่แกะสลักจากไม้ตะเคียนมาตั้งบูชาพร้อมกับผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่บริเวณศาลา รับรองเชิงเขาภายในวัดคุณสารหนองไร่เพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ ภายหลังที่ทราบข่าวมีชาวบ้านในตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อได้เดินทางมาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาและซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากพ่อค้าลอตเตอรี่ที่นั่งขายอยู่บริเวณหน้าอุโบสถซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก เมษายนตรงกับหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ด จำนวนหนึ่งใบรับ หก ล้านบาท โดยคอหวยที่เดินทางมาบูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ได้จุดประทัดถวายเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยจำนวน สองหมื่น นัด หลังสิ้นเสียงประทัดปรากฏว่าบรรดาคอหวย ต่างส่องเลขเด็ดจากหางประทัดซึ่งมีปรากฏให้เห็นบรรทัดบน หกเจ็ด บรรทัดล่าง เจ็ดแปดเก้า ขณะที่บางคนเห็นเป็นเลข เจ็ดสามเก้า ส่วนกุมารไอ้ไข่ที่แกะสลักด้วยไม้ขนุนจากสองช่างชาวสุรินทร์หลังจากแกะสลักเสร็จ จะถวายให้กับทางวัดและจะทำพิธีบวงสรวงและอัญเชิญมาตั้งไว้ภายในศาลาไอ้ไข่ ภายในวัดคุณสารหนองไร่เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชาเพราะเชื่อว่ากุมารเด็กมีจริงจะให้โชคลาภกับผู้ที่มากราบไหว้ต่อไป หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ